อยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับร่วมกันนะครับวันนี้เรามาร่วมกันนะครับในโครงการคุ้งกระเบนเทิดไท้แล้วเรามาร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกันนะครับเพื่อทำบุญ
โอ้ยทำไมมันมีเนี่ย ไม่ถึง เดี๋ยวพี่เดียวไม่ถึง ได้ไหม มันมีขยะ
ไม่เป็นไร ปล่อยเดี๋ยวจะถ่ายให้
นะครับปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกันก่อนนะครับ
เรียนกันจะบังเอิญนี่
เนี่ย
ไอ้นี่ถ่ายไอ้นี่ถ่าย
ปล่อยสัตว์น้ำนะครับลงสู่แหล่งน้ำ
2 3 แจมรูปนี้เอาไปเลย 5,000 บาท
จัดไปพี่อ่ะ
ไม่ต้องถ่ายต้องถ่ายผม
เอานะ
ไม่ต้อง
เอางั้น
เขาไม่เอาถุงนี่ออกเหรอ
รู้จะได้หมามาในงานนี้
พี่เล้งอยู่ตรงรถ
แล้ว
นั่นแหละ
เฮ้ยจ้า
ทางนี้เลยค่ะจะได้ไม่ชนกันทางนี้กันไกลค่ะอะไรปูสำลักเชิญค่ะโดนกระแทก ค่ะ
นะครับได้ยินเสียงนี้แล้วตามเสียงออกมาทางด้านขวามือด้านนี้เลยนะครับ นะครับเนื่องจากเรายังมีในส่วนของมื้ออาหารกลางวันรออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เดินไปตามทางตรงที่บริเวณด้านในนะครับคณะคาราวานของเรานะครับเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ
เดี๋ยวปล่อยเสร็จแล้วเจอกันที่มาลดีฟนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่าเดี๋ยวมีบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันนะครับ